ทุกคนครับผมได้มาเจอกับสองอำเภอเล็กๆนะครับที่ต้องบอกว่าไม่เล็กนะครับเพราะมันใหญ่ไปด้วยเรื่องราวครับให้เราอยากได้ออกไปตามหานั่นเองทุกคนดูนี่สิครับนี่คือปราสาทนางรําถ้าตอนสมบูรณ์เนี่ยจะสวยขนาดไหนทุกคนลองคิดดูนะครับว่าปราสาทนี้เนี่ยเป็นโบราณสถานครับสมัยของที่มีอายุกว่า1,700ปีแล้วนะครับแห่งอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมาครับองค์แม่ย่านางราครับองค์ท่านจะอยู่ที่ ด้านในนี้นั่นเองครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาได้ทําการย้ายองค์ท่านไปอยู่ที่อำเภอพิมายแล้วคือนึกนึกถึงตอนแรกผมจะหาพระคมาไปฝากปา๋าป๋าผมคงพ,พันเหนื่อยเลยวันนี้ที่โคราชไม่ต้องมีแผนเที่ยวครับใช้แค่หัวใจแล้วออกเดินทางได้ครับ อนนี้ชั้นเดินทางมาถึงที่ปราสาทนางร,รําเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนตอนน้นนะครับว่าปราสาทนางร,รําของเราเนี่ยนะฮะถ้าสังเกตให้ดีก็คือด้วยรูปแบบต่างๆครับเขาได้รับอารยธรรมของขอมนั่นเองนะครับและก็มีการาศึกษาข้อมูลมาบ้าง,บางเบื้องต้นของผมนะครับเขาบอกว่าที่ตัวปราสาทนี้เนี่ยมีอายุมากกว่า1,700ปีเลยทีเดียวนะครับความสวยงามลองคิดดูครับว่าที่นี่ตรงนี้ที่เราเห็นกันนะครับคือปราสาทหลังแรก หลังแรกที่นี่เนี่ยเขาก็มีความเชื่อกันว่าเมื่อก่อนตรงนี้นะฮะก็คือเป็นอโรคยานั่นเองอ่ะหลายคนสงสัยอโรคาคืออะไรอโรคยาก็คือโรงพยาบาลนั่นเองครับเมื่อก่อนนี้นะฮะสำหรับใครที่มีอาการเจ็บป่วยเขาก็จะมารักษาตัวกันอยู่ที่นี่นั่นเองครับเขารักษาด้วยอะไร รักษาด้วยด้านนี้เลยครับนี่บริเวณตรงนี้ครับที่ช้ป์หาข้อมูลมาครับเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยคือบ่อน้ําศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับเวลาที่เขาจะมีการทําพิธีนะครับ <c oughs> ก็คือว่าเขาจะมาเอาน้ําจากบริเวณนี้นะครับใช้2อย่างด้วยกัน <c oughs> อย่างแรกครับนั่นคือเอาไปรักษาคนปว่วยนะครับอันนี้คือต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคนลนะครับเพราะจากข้อมูลที่ผมหามาเขาบอกมาแบบนี้อีกหนึ่งอย่างที่เขาไปใช้ครับนั่นก็คือเอาไปใช้ในการประกอบพิธีของกษัตริย์นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปซอรวจสถานที่แรกก่อนนะฮะเ เียว่าเป็นประสาทหลังแรกก่อนด้านนี้เลยครับไป มาครับตามเข้ามาดูด้านในกันดีกว่านะครับคือถ้าสมมติเกิดว่าใครที่เดินทางมาที่นี่นะผมก็อยากจะขอความร่วมมือหน่อยละกันนะครับด้วยความที่ว่าปราสาทที่นี่เนี่ยมีอายุกว่า1,700ปีแล้วนะครับมาดูได้ดูด้วยตาครับเราจะเห็นถึงความสวยงามลองนึกย้อนกลับไปดูสิว่าถ้าสมมุติเกิดว่าเป็น1,700ปีที่แล้วนะครับที่นี่จะใหญ่โตขนาดไหนแล้วเมื่อก่อนนะผมแอบ ได้ยินมาครับจากคนพื้นถิ่นนะครับว่าองค์แม่ย่านางราครับองค์ท่านจะอยู่ที่ด้านในนี้นั่นเองครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาได้ทําการย้ายองค์ท่านไปอยู่ที่อําเภอพิมายแล้วซึ่งตอนนี้นะครับเขาก็จะทําเป็นองค์จําลองขึ้นมาครับแต่ว่าองค์จําลองจะอยู่ที่ วัดข้างๆตรงนี้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่เดินทางมาก็สามารถไปกราบไหว้สักการะองค์ท่านได้นะครับถ้าเรามองจากภาพมุมสูงนะครับผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับมีขนาดใหญ่มากแล้วก็ก่อด้วยหินทราย ได้บ้างครับวันนี้ที่ปราสาทนางรำแห่งนี้นะครับอย่างที่ผมบอกเอาไว้นะครับว่าโอ้โหสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับวันนี้เราได้เห็นถึงความสวยงามความยิ่งใหญ่ของปราสาทนางรำเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่อยากจะตามรอยแชมป์แชมป์แนะนําเลยครับว่าคุณต้องมาเห็นด้วย2ตาของคุณเองครับแต่ตอนนี้ให้ที่บอกเอาไว้ครับ30องศาในวันที่เรามาถ่ายทํา ตอนนี้ร่างกายผมต้องการกาแฟเพื่อเป็นการรีเฟชตัวเองครับอย่างที่บอกเอาไว้ว่าทริปนี้ของเรานะครับเรามาแบบว่าโนแพลนเลยทีเดียวตอนนี้เขาลล่าลือกันว่าที่อําเภอประทายแห่งนี้นะครับมีร้านกาแฟขึ้นชื่ออยู่ร้านหนึ่งตามผมไปเลยดีกว่าครับว่าร้านนั้นคือร้านอะไรไปครับ เอาอเมริกาโน่เย็นหวาน51แก้วครับพี่ได้เลยครับอันนี้อะไรครับเนะี่ยคุกกี้เวลีไทยครับผมคุกก okay ี้เวลี่ไทยครับเฮ้ยจุดแตกของเราเลยผมถามชื่อพี่ก่อนพี่ชื่อพี่เต้ครับพี่เต้นะครับพี่เต้พี่เต้ได้ไอเดียทําคุกกี้เวลีไทยนี้มาจากไหนครับใส่ความเป็นไทยเข้าไปอีกนิดหนึ่งเพิ่มเอกลักษณ์เพิ่มอัตลักษณ์ของมันอ๋อ โอ้โหพูดแบบนี้เดี๋ยวผมขอลองชิมทั้ง4รสชาติเลย,เลยนะฮะเดี๋ยวให้ <ผม S 2> พี่เต้จัดใส่จานให้หน่อยได้ผมจ,จัดใส่จานแล้วอันนี้คืออะไร <c oughs> ผมเห็นร้านนี้ของกินดูเยอะมากอันนี้คืออะไรครับเนี่ยอันนี้เป็นขนมต้มครับเต่าว่าเป็นขน,นมต้มแบบโฟ้ตเล่น พอที่กินเสร็จปุ๊บรู้สึกได้เลยครับว่าเฮ้ยมันอร่อยจริงๆยิ่งกินคู่กับกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มแล้วเนี่ยโอ้โ oh ห oh, ลงตัวสุดๆเลยครับและอีกหนึ่งเมนูนะฮะที่ผมดีเควสเลยครับนั่นคือขนมต้มโฟเซ่นนั่นเองครับเมนูนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะเอาเป็ว่าสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาที่อำเภอปราทายนะครับก็อย่าลืมครับไปแวะอุดหนุนพี่เขาล้กันครับที่ร้านสุมาลีคาเฟ่ ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปตามหาผ้าเขามาที่ยาวถึง1,000เมตรกันครับว่าโอ้โหมันจะยาวขนาดไหนแล้วแม่ๆม่เขาใช้เวลาในการทอผ้าเขามาเนี่ยนานแค่ไหนเดี๋ยวเราไปหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับตอนนี้นะฮะผมก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้คือกลุ่มผ้าทอไหมไทยบ้านหิดตั้งนั่นเองนะครับอำเภอโนนแดงครับวันนี้เราจะไปตามหาผ้าข่าม้ายาว1,000เมตรกันครับตามไปเลยครับสวัสดีครับคุณพี่ครับเดี๋ยวัสพี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับชื่อพี่อะไรครับชื่อจ๋าค่ะพี่จ๋า คือวันนี้วัตถุป,ประสงค์ของผมคือผมมาตามหาผ้าเข่าม้า1,000เมตรผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะผมมาถูกหรือว่ามาผิดเพราะว่าอันนี้เห็นเขียนว่ากลุ่มผ้าทอไหมไทยคือทอไหมหรือว่าทอผ้าเข่าม้าครับทอทั้งคู่เลยทั้งคู่เลยใช่อ,อ๋องั้นต้องถามพี่จ๋าก,ก่อนว่าความเป็นมาของของกลุ่มทอของเราเนี่ยเริ่มจากอะไรครับกลุ่มของเรานะคะก็จะเป็นเอ่อเป็นตั้งแต่ดั้งเดิมเลยบรระบุรุษตั้งแต่ สมัยที่ปู่ย่าตายายของเราเลยครับแล้ววันนี้ด้วยความที่ว่าเราก็สนใจเนาะว่าอยากจะต่อยอดผ้าของเราไปใน,น,นด้านไหนได้เพิ่มบ้างอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยมาพัฒนากลุ่มของเราค่ะโดยที่แม่แม่ของเราเนี่ยก่อตั้งมานานแล้วเลยเป็นการต่อยอดมาเพิ่มมากขึ้นค่ะอ๋อก็เหมือนพี่จ๋าเป็นคนรับไม้ต่อใช่เป็นเจนที่เท่าไหร่้วครับอย่างของพี่จ๋าประมาณ สามสี่แล้วมั้งคะเพราะว่ามันนานมากเลยแสดงว่ากลุ่มนี้อยู่มาหลายปีแล้วประมาณกี่ปีแล้วครับกลุ่มประมาณเอ่อกลุ่มนี้ประมาณเกือบ50ปี60ปีได้แล้วโอ้ใช่พี่จ๋าครับแล้วผ้าคม้าของพี่กับของที่อื่นมีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับผ้าของเรานะคะก็จะมีความนุ่มและกว้างมากผ้าของเราคือกว้างสามารถตัดชุดได้เลยอ้อันนี้ขอขอกลางออกมาให้ดูได้ไหมคะ่ค่ะนี่ค่ะคือหนึ่งใช่อันนี้คือหนึ่งผืน ว้าง1เมตรยาว2เมตรโอ้ยาวมากคือนึกนึกถึงตอนแรกผมจะหาผ้าขมาไปฝากป๋าป๋าผมพันเหนื่อยเลยก็ <laughs> จะพันได้แต่เราพบดูดิแต่เน, <c oughs> นี้ <c oughs> คือเนื้อผ้านุ่มกว่า <c oughs> เราใช้วัสดุที่แตกต่างกันยังไงอะใช่ <c oughs> แตกต่างด้วยความที่ว่ามันเป็นผ้าที่เราจะเอาไว้ตัดเนาะและเป็นซิกเนเจอร์ของเราก็คือว่าด้วยความที่ได้อ่ะค่ะมันจะเป็นได้เป็นฝ้ายอ่ะค่ะเออมันจะมีความนุ่มและสีคือสีไม่ตกด้วยสีไม่ตกด้วยใช่แล้วเวลาตัดคือเนี่ยพี่ดูขอบได้เลยค่ะขอบผ้า ตรงนี้มันจะเป็นยุยยุยใช่ไหมคะอ่าเรียกได้ว่าคลิกเลยทีเดียวนะฮะก็คือซื้อไปเนี่ยสามารถใช้งานได้เลยและนอกจากนั้นคือตรงนี้นอกจากมีผ้าขามาแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมฮะมีอ่ากุ่มองเาทำอันนี้คือเป็นผ้าลายแมวที่เพิ่งมาใหม่เลยใช่ค่ะโอเคแมวสีสว่างใช่แมวสีสว่างสุดยอด แมวสีสว่างคือต้องบอกว่าเป็นแมวประจําของโคราชใช่ค่ะด้วยใช่ไหมฮะราคาปกติขายผืนเท่าไหร่ครับขายผืนละร้อยห้าสิบาทค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบาทจองเหรอครับยาวสองเมตรเนยนะใช่อ่าโอเคเพราะฉะนั้นใครสนใจก็สามารถมาดูกันได้ที่นี่แหละนะฮะและนอกจากผ้าขาม้าแล้วมีผ้าแบบนี้แล้วแล้วมีอย่างอื่นยังไหมฮะคือตอนนี้นะคะที่หนูกพัฒนาคือเราจะพัฒนาเป็นกระเป๋าเป็นกระเป๋าผ้าขาม้าแบบนี้เวลาที่เราไปทํางานหรือไปอะไรเราสามารถที่จะเอากระเป๋าแบบนี้ถือไปได้พี่จ๋าครับตอนนี้ผมอยากเห็นผ้าขาม้าพันเมตรมากเลย ว่าว่าแบบเป็นยังไงหนะ้าตาเป็นยังไงได้คะ่ะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขออุ้ไว้ก่อนใจเย็นก่อนนะคะาาเราไปดูวิธีการทาผ้าขาม้าพันเม็ดกันก่อนดีกว่าอ๋อคือเดี๋ยวให้ผมไปดูวิธีการทำา่อว่าเริ่มต้นยังไงใช่คะ่ะโอเคครับผมโยนไปดูครับ มาครับพี่จ๋าครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสอบถามพี่จ๋าถึงขั้นตอนการทาผ้าคม้าหน่อยแล้วกันครับว่าเขามีขั้นตอนการทํำยังไงบ้างครับขั้นตอนการทําของเรานะคะก็จะเริ่มจากในตัวเครือก่อนคเครือก็คือเราจะต้องไปทำเขาเรียกว่าวิธีการค้นพ้นแล้วมันก็พัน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 ให้มันเป็นเส้นยาวๆอย่างนี้เลยอันนี้คือเครือ สิบผืนนะคะหมายถึงสิบผืนคืออันนี้คือทีเมตรพอเสร็จออกมาปุ๊บได้สิบผืนใช่ค่ะใช่ใช่เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเกิดว่าเราจะเลือกสีหรือว่าเลือกลายก็คือเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยขั้นตอนนี้เลยใช่ไหมครับอ่ะหลังจากที่เราขึ้นเครือเสร็จแล้วแล้วเราทาอะไรต่อขึ้นเครือเสร็จแล้วเราก็จะเอามาต่อเข้าฟิล์มในตัวนี้ครับใช่ค่ะเพื่อที่ว่าเราจะเอาเข้าหลัก ใช่ค่ะหลักทอคือเราก็จะมีการปั่นได้เป็นหลอดเพื่อที่จะมาทอตามสีเรียงสีที่เราต้องการครับสไลด์มาสไลม์มาอยากลองไหมคะอยากลองครับคุณแม่สวัสดีครับคุณแม่คุณแม่ทำมากี่ปีแล้วครับอ๋ออันนี้ตั้งแต่เป็นสาวๆเลยเป็นสาวๆเลยตั้งแต่อายุ17 18 15แล้วทําตั้งแต่นู่นเลยค่ะโอ้ผมขอลองทําหน่อยนะครับคุณแม่เดี๋ยวผมขอลองทาหน่อยนะครับโอเคไปด้วยฮะ แม่แม่เล่าให้ฟังว่าตั้งแต่ลืมตาขึ้นมาเนี่ยแม่แม่ก็เห็นกี่ทอตั้งแต่เด็กแล้วครับทํามาจนถึงวันนี้สิ่งเดียวที่เขาทําก็คืออยากอนุรักษ์ให้คนรุ่นใหม่ๆอย่างพวกเราทุกคนเนี่ยนะครับได้ไมาเห็นครับไอเราก็เก่งซะด้วยเดี๋ยววันนี้เนี่ยแชมป์ขออาสาทอผ้าเขา่าม้ากลับไปฝากเพื่อนๆที่กรุงเทพสักหน่อยละกัน พี่จ๋าครับภาคามา1,000เมตรอยู่ที่ไหนอะครับมันไม่ได้อยู่ที่นี่ค่ะเอ้าม่ได่อยู่ที่นี่เหรอครับใช่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาไปดีกว่าเราจะไม่บอกว่าที่ไหนแต่เราจะพาไปดูเลยโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวให้พี่จ๋าพาไปเลยนะครับได้โอเคครับไปครับ่ะนี่นะคะที่พี่แชมป์ตามหามาทั้งวันอยู่นี่แล้วค่ะภาคามา1,000เม โอ้โหยาวมากมีใครให้มากกว่านี้ไหมฮะผมเห็นครั้งแรกก็ตกใจเลยนะครับและนี่แหละครับก็คือความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านหลายๆชุมชนครับของอำเภอโนนแดงนั่นเองครับ ผ้าขมาพันเมตรเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงอะครับค่ะที่มาที่ไปของผ้าขม้าพันเมตรนะคะเพื่อเป็นอัตลักษณ์ในการต่อก่อตั้งอําเภอเนาะก็คืออําเภอนนนแดงของเราเนี่ยนนนแดงองค์ใหญ่สดใสเฟื่องฟ้าผ้าขมาพันเมตร รถเด็ดข้าวหอมงามพร้อมบึงละหอกโอ้โห oh ใา่อยู่ในคำขวัญของเราด้วยค่ะคสีขาวนะคะ hmm. ก็คือความสมัครสมานสมาสมัคคีของค,คนในอําเภอนนแดงนะคะคและสีแดงก็คือเป็นไม้แดงนะคะเป็นคำคของอําเภอเรานั่นเองค่ะงั้นผมต้องถามหน่อยว่าอายุของผ้าผืนนี้เนี่ย อยู่มากี่ปีแล้วครับประมาณ30กว่าปี40ปีได้ค่ะหนูยังเกิดไม่ทันเลยก็คือมาคู่กับอำเภอโนนแดงเลยใช่เลยค่ะก่อตั้งเลยอันเนี้ยผมเชื่อว่าหลายคนก็ต้องสงสัยเหมือนผมว่าใครเป็นคนทอผ้าขมะา พันเมตรขนาดนี้ทุกคนในอำเภอเลยค่ะภาผืนนี้ไม่ได้ต่อเลยนะคะค,คือทอกี่เดียวแล้วก็ยาวมาเลย1,000เมตรวันนี้นะฮะฉันต้องขอบคุณพี่จ๋ามากๆนะครับขอบคุณ<ด>มากนะครับเอาแหละสําหรับใครนะฮะที่อยากมาเห็นผ้าคขมะ1พันเมตรเองกับตาแบบนี้สามารถมาได้เลยนะครับที่อำเภอโนโนแดงนั่นเองขอบคุณนะครับ คลิปนี้ยังไม่จบนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวแชมป์จะพาไปดูไฮไลท์กันครับซึ่งเขาบอกว่าถ้ามาที่อำเภอโนอนแดงอีกหนึ่งสถานที่ห้ามพลาดเด็ดขาดเราจะไปนั่งดูพาท์ติตกดินครับนั่งชิลๆสบายๆกันเลยทีเดียวนะฮะอยากจะรู้ว่าเป็นที่ไหนตามแชมป์ไปเลยและนี่สะพานแขวนห้วยท่าแห่ โอ้โห oh ทุกคนผมบอกได้คําเดียวเลยนะครับว่ามันสวยมากๆเลยครับผมชอบที่นี่มากๆเลยนะธรรมชาติมันใช่ครับมันฮิวใจของเราสุดๆมันทัดใจมากๆเลยทีเดียวผมขอบอกทุกคนเลยนะครับว่าผมขอยกให้ที่นี่เป็นอันซีนที่ทุกคนต้องมาเยือนที่อาเภอโนนแดงสักครั้งหนึ่งครับผมชอบการท่องเที่ยวแบบโนแพลนนะครับไปไหนก็ไปเจออะไรก็แวะ จริงๆแล้วอยากจะบอกทุกคนนะครับว่าใครที่มาโคราชเนี่ยนอกจากจะไปสถานที่ท่องเที่ยวที่เราไปกันบ่อยๆแล้วผมขอแนะนําอีก2อําเภอนี้เลยนะครับ เพราะมันมีอะไรมากมายจริงๆครับเกินที่ผมจะบรรยายจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากจะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจแล้วยังมีประวัติศาสตร์ให้เราได้มาศึกษาหาความรู้กันด้วยและยังมีธรรมชาติที่ฮิวใจเราสุดๆเลยทีเดียวและที่สําคัญนะมีของฝากติดไม้ติดมือกลับไปฝากคนที่บ้านด้วยนะครับผมมาสองอำเภอน,นี้แล้วผมต้องบอกว่าผมมีความสุขครับมีรอยยิ้มและมีความประทับใจครับนี่แหละครับเขาถึงบอกว่า โคราเที่ยวได้ทุกเดือน